จะกินอ่ะ
กินก็กินดิ โอ้ย เสียบไม่แล้ว โอ้ย แต่ก็เสียบ อะไรคืออะไร ขนมหรืออะไร จะกินกัน
อันนี้
อ๋อ นี่ขนม กินได้ เขาบอกเค้ก เค้กชาเนี่ย
ชาเขียว
ชาเขียว วุ้น โอ้โห หาที่กินดีเลยเนาะ อร่อยไหมล่ะ
อร่อยมาก เยี่ยม อันนี้กับช็อกโกแลต อันเนี้ยมันอร่อยมาก เป็นเค้ก อาย
แซ่บคัก บัดยามนี้หาแต่เหลือแต่ของเล่น ของกินบ่จักหาเบิ่ง เบิ่งแต่ของเล่นอย่างเดียว
เป็นสายสี
แบบข้างล่างเป็นมะพร้าว เขาบอกข้างล่างเป็นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว
เป็นมะพร้าวข้างล่าง โอ้ ปุ๊บ เสียงเพลง เสียงเพลง อ่ะจ้ะ เสียงเพลงเกือบเป็นบ่ทันพี่น้องจ้ะ แซ่บบ่ล่ะ นี่จ้ะ เค้ก เค้ก เค้กมะพร้าว เค้กมะพร้าว นิ่มๆ พี่น้อง แซ่บๆ คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะเด้อพี่น้อง เพราะว่าเสียงเพลงหลายเหลือเกิน อ้อมหน้าอ้อมแมวอยู่ มันจะกะดีเพิ่น แค่นี้ละจ้ะพี่น้อง เขาแค่ได้แค่ 2 นาที แค่นี้ละจ้ะ พยายามเว้าเสียงกลบเสียง คลิปนี้แค่นี้ก่อนละจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เสียงเพลง โอ้ย หาหม่องอัดยากแฮง หาหม่องถ่ายยาก แค่นี้ละจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์จ้า